อะไรบ้างอะอยากรู้อะ
คือ มันเหมือนผ่านช่วงที่เรามีความทุกข์ในใจ บางอย่างมันเอาออกไม่ได้แต่พอเรามาเจอเจอสถานการณ์พวกเนี้ยค่ะเจอในสิ่งที่คนอื่นเขามี มีความทุกข์มากกว่าเราอ่ะเขาก็ยังสามารถมีความสุขได้อย่างตอนนี้ที่หนูมองเห็นก็คือป้าคนนั้นนะคะพี่คนนั้นนะที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินใช่แกจะชอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วดูแบบเห็นรอยยิ้มแกแล้วรู้สึกว่าเออเขาก็ไม่ได้ทุกข์อะไรเลยทำไมเราต้องทุกข์กับสิ่งที่แบบมัน มันไม่ใช่ความทุกข์มากมายขนาดนั้นคือเราเห็นกำลังใจจากพี่เขาอะค่ะเหมือนเรามาได้กำลังใจจากเขาด้วยกลับไปก็คิดว่ามุมมองในชีวิตมันก็เปลี่ยนไปมากขึ้นทำให้เรามองชีวิตของตัวเอง ดีมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
เหมือนเป็นการ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อ่า รู้สึกว่าหนูได้มามอบของให้เขา กำลังใจในการใช้ชีวิตเขา รู้สึกว่า เขาก็คือคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย อย่างน้อยๆอ่ะเขาก็ยังอยู่ในบริเวณพื้นที่ผืนเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ก็เขาไม่ได้แตกต่างอะไรจากเราเลย แต่แค่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเรามีการให้กำลังใจกันได้ หรือให้ประโยชน์ต่อกันได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
ก็คือมาเจองานนี้งานแรกที่เป็นแบบ เป็นถ่ายรูปให้เขาอะ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เขา need จริงๆไหมหมายความว่า need ในการ survive แต่ละชีวิตประจำวันแต่ละวันอะจริงๆเขามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขา need เลยแต่ว่า คือมันสำคัญด้านจิตใจอะค่ะ ใช่ ซึ่งสิ่งเนี้ยแหละ ที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันใช่เลยอะ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันเป็นสิ่งที่ทุกคนในโลกนี้ต้องการอยู่แล้วอะ แต่เรื่องปัจจัยด้านหัวใจอะจริงๆคนกลุ่มเนี้ยแบบว่าคิดว่า under privilege ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ พอมีโครงการนี้ขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ใช่เลย ก็เลยอยากเข้าร่วมแล้วก็หลังจากนี้ก็ถ้ามีโอกาสถ้าว่างตรงกันก็จะเข้าร่วมทุกงานที่มีค่ะ